สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ ลั่นแรงถึงรุ่นพี่ในวงการปมปูมัณฑนา ปัญหาอยู่ที่ตรงไหน เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปูมัณฑนาอดีตนางเอกดัง พร้อมหาญหิมะทองคำสามี และนายประมาณ เรืองวัฒนพานิชแถลงเปิดใจขอพูดความจริงเรื่องหนี้สินทั้งหมด และแจ้งเรื่องความเข้าใจผิดกับสามี บางช่วงของการแถลงข่าวปูได้เผยว่าไม่ได้ถังแตก ปูเป็นสะใภ้ตระกูลหิมะทองคำขอโทษตระกูลหิมะทองคำด้วย ที่เป็นคนเสื่อมเสียชื่อเสียง ล่าสุดพิธีกรดัง อั๋น ภูวนาทได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าอ่ะ ลงรูปตัวเองทำงานเผื่อต้องใช้งานแล้วหาไม่เจอ คนยกหางตากระดกคิ้ว บิ้วจมูก ทุบกราม ดามคางหรือยัง สารพัดโรงพยาบาลไทยเกาหลีก็ชวนกันเหลือเกิน จะปรึกษาหมอพรทิพย์ก็เกรงใจ